นะครับ วันนี้เราหยอดมาแล้วหัวอาหารนะครับ เป็นอาหารปลาเรามาให้ปลากันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่นะริมคลองตรงวัดนะครับ มันจะคลองยาวนะ คลองยาวแล้วก็มีปลา ปลาสวาย ปลาทุกอย่างนะครับ มี เรามาให้กันดีกว่า ไอ้ มาแล้วพี่น้อง <laughs> มาแล้วก็ถ่ากินนะ โอ้ย มาแล้วพี่น้อง เยอะเลยนะครับคลอง วันนี้ก็มาให้อาหารปลานะครับ คลอง โอ้ย ปลาสวายพี่น้อง มีนกด้วย ปลาเยอะแยะเลย เอ้า หลายนะ เอา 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 โอ้ เอาน้ำขึ้นมาพี่ เยอะมากนะครับ โอ้ย นกเขาก็รอกิน เอา เอา ใกล้ๆ เนี่ย เอา ไปโน่น กินโน่น นกเขาก็รอกิน เอา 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 ไปกิน กิน กินแต่ปลานกไม่ได้กินเขาบอก เอา ดูครับ โอ้ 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 เอา เอา กินสู เอา ไป กิน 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 สู กิน กิน หลายบ่พี่น้อง เยอะมากนะครับ พูด เอ้ย ไปกินเลย กิน กินให้อิ่มนะครับ แป๊บเดียวหมด นกก็เยอะ นกก็เยอะ ฮะ เอาไปหยอดมาอีก เอา ถ้าอยากให้ 10 บาท นั่น หยอดนั่น 10 บาทได้เต็มนี่เลย
เหรอ
มาทำบุญ บุญเป็นการแบ่งปัน แบ่งปันนะครับ แบ่งปันเนาะ ให้อาหารเขา โอ้ นี่ ให้อาหารเพื่อนร่วมโลก นะครับ บางทีเขาก็เป็นอาหารของเรานี่แหละ <laughs> แต่ว่าเราก็มีการแยกแยะนะครับ ส่วนไหนเป็นอาหารก็เป็นอาหารไปนะครับ โอ้ลอยเต็มหนึ่งพี่น้องเลยโอ้ย ครับ โน่นมีห่านด้วยนะครับ